ตัวนี้ปั๊มนอแวก2แรง2นิ้วนะครับ ลงลึกได้58 เมตรวันนี้เราจะมา test น้ำกันครับ มาแล้ว
ถ้าเสียบไปแล้วมันจะแจ้งไฟว่า ไฟมันอยู่เท่าไหร่ถ้ามันต่ำกว่า 220 หรือว่าเกิน 220 ไปในโซนเขียวพี่อย่าเพิ่งใช้นะครับ มันอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับไฟฟ้าได้
น้ำแรงอยู่ดิ เราก็ซื้ออินเวอร์เตอร์เพิ่มแล้วก็ซื้อแผงโซลาร์เซลล์ใช้ได้เลยพี่ แล้วเราจะเอาสายไฟปั๊มเนี่ยต่อเข้าที่กล่องอินเวอร์เตอร์เลยไม่ต้องใช้กล่องตัวนี้มันก็จะกลายเป็นโซลาร์เซลล์เลยพี่ เป็นแค่นี้